เจริญสุขสวัสดิ์พัฒนามงคลจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคน วันนี้สมบูรณ์ชาแนลก็ จะมาสาป้าบรรยายธรรมีกถาให้แก่ญาติโยมและ FC ทั้งหลายให้รู้ไปตามเหตุตามผล และก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงกด ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดใจและกดติดตามให้สมบูรณ์ชาแนลบ้าง จะได้ มีผู้ติดตามไปเยอะๆดังนั้นวันนี้ จะมาบรรยายธรรมมีคาถาให้แก่พวกโยมทั้งหลาย ได้ ฟังเป็นอุทาหรณ์ต่อไป ความศักดิ์สิทธิ์ภายใน ความศักดิ์สิทธิ์ภายนอก ความศักดิ์สิทธิ์ภายในคือใจของเรา ความศักดิ์สิทธิ์ภายในนั่นคือใจของเรา ความศักดิ์สิทธิ์ภายนอก คือใจของเราคือใจของเรา จิตใจของเรา คิดหาสิ่งที่เป็นความดีคิดหาความแต่สิ่งเป็นความดี นั่นคือจิตใจของเราที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในนะได้แก่จิตใจของเรา คิดหาสิ่งที่เป็นความดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก คือ คนนั่นก็ดีคนนี้ก็ดี ให้รู้ ให้เห็นสิ่งนั่น สิ่งนี้ดีสิ่งนั่นชั่ว อันนี้เป็นบาป อันนี้เป็นบุญ อันนี้เป็นกุศลอันนี้เป็นอกุศล นี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก ให้เราเรียนรู้ไป ในธรรมชาติของเรา ไอ้ธรรมะนี่ก็คือธรรมะธรรมชาติธรรมะก็คือธรรมชาติ ไม่ได้มาจากไหนดอกธรรมะก็ธรรมชาติที่เราเรียนรู้กันอยู่ใน แบบธรรมชาตินี่ละ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มาจากธรรมชาติหมด เพราะว่าเป็นบุญเป็นกรรมกับธรรมชาติเราทำอยู่นี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในนั้นก็ได้แก่จิตใจของเราทำใจให้มันดีทำใจให้มันเป็นกุศลคิดเพื่อแผ่บุญกุศล หาญาติพี่น้องคนนั่นก็ดีคนนี้ก็ดีคนนั่นก็ ไม่ดีแหละนี่ คิดมารวมเข้ามาใส่นี่คือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายใน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอกนะก็ได้แก่ คนนั่นคนนี้รู้ คนนั่นก็รู้คนนี้ก็ดีพี่น้องคนนั่นก็ดีคนนี้ก็ดีเราฝากสิ่งอันนี้ไปให้พี่น้องคนนั่นคนนั่นพี่น้องคนนั่นฝากสิ่งอันนี้มาให้พี่น้องคนนี้ นี่แหละเป็นศักดิ์สิทธิ์ภายนอก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอกนี่ก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ลูกหลานพ่อแม่พี่น้อง นี่ล่ะ เป็นดูแลฝากสิ่งของบ้านเรือน ให้เราดูแลให้กัน นี่แหละคือเป็นศักดิ์สิทธิ์ภายนอก จะไปไหนมาไหนแล้วก็ฝากบ้านให้ดูแลให้มั่งเด้อ ฝากบ้านบ้าง ฝากวัวควายบ้าง ฝากลูกหลานไว้ พวกดูอยู่ภายนอก พวกพี่น้องอยู่ภายนอกเนี่ยก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก ได้ดูแลช่วยกันซึ่งกันและกัน ได้อบรม อันนั้นดี อันนี้ดี อันนั้นไม่ดี อันนี้ไม่ดีต่อกัน จงอยู่อย่างมีพลัง พลังกายทำให้เราแข็งแรง พลังใจก็ทำให้เราเข้มแข็ง พลังรักทำให้เรามีความกล้าหาญ พลังความดีทำให้เราชนะความเลว พลังกตัญญูทำให้เราสำนึก พลังเรียนรู้ทำให้เราฉลาด พลังสมาธิทำให้เรามีสติปัญญาขึ้นไป นี่แหละพลังความดี คือมีพลัง พวกเราทั้งหลายจงมีพลัง ต้องมีพลัง พลังใจ พลังกาย พลังหัวใจ พลังร่างกายมีไว้ให้เข้มแข็ง จงอยู่อย่างมีพลัง พลังกายทำให้เข้มแข็ง ทำให้แข็งแรง พลังใจทำให้เข้มแข็ง พลังรักทำให้เรากล้าหาญ ถ้าเรามีความรักขึ้นมา พี่น้องให้ความรักอบอุ่น เราก็มีความกล้าหาญ